สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของนีน่าสีสปินไลฟ์สไตล์นะคะ วันนี้นีน่าจะมาแกะกล่องของขวัญวันครบรอบแต่งงานนะคะ 15 ปีเป็นงานแต่งงานไทย ก็รอไม่ไหวนะคะ จนถึงวันครบรอบนะคะ อยากจะเปิดเช็คดูก่อนนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นมากนะคะ ที่ จะได้ใช้ของที่สามีซื้อให้เป็นของขวัญวันครบรอบแต่งงานนะคะ เดี๋ยวมาเปิดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวนี้น่าจะย้ายกล้องมาใกล้ๆนะคะ กล่องของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีสันจะสวยงาม และนี่คือตัวกล่องของเขา แล้วก็นี่เป็นใบเสร็จนะคะ อันนี้เป็นหัวของเข็มขัดนะคะ นีน่าเลือกเป็นสีทองนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่านะคะกิลลอดหรือเปล่านีน่าไม่แน่ใจนะคะตัวนี้นะคะพนักงานขายเขาบอกว่า ไม่เป็นรอยขูดขีดได้ง่ายนะคะ ไม่เหมือนรุ่นของรุ่นโพริตนะคะ ซึ่งสามารถเป็นรอยขูดขีดได้ง่ายเขาพนักงานเขาก็เอาให้ดูนะคะตัวที่เขาใส่อยู่นะคะว่ามันเป็นรอยแล้วนะคะ ซึ่งด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นที่ ใส่ตรงรูเขานะคะ ส่วนตรงนี้ก็สอดเข็มขัดเข้าไปนะคะ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะเขาก็จะเขียนบอกว่า Made in France นะคะ แล้วก็เป็นรหัสของเขานะคะ ซึ่งนีน่า เห็นสีเงินก็สวยนะคะ อยากได้เข้ามาอยู่ในคอลเลกชันเหมือนกันนะคะ แต่เป็นคนที่ชอบสีทองก็เลยเลือกสีทองก่อนนะคะ ด้านหน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งราคารุ่นนี้จะสูงกว่ารุ่นพอริตนะคะ เพราะว่าอย่างที่พนักงานเขาบอกนะคะ มันเป็นรอยขูดขีดได้ยาก เดี๋ยวมาดูตัวเข็มขัดกันนะคะ เข็มขัดที่นีน่าเลือกนะคะ เป็น สี สีนอแล้วก็โกนะคะที่เขาเรียกนะคะความยาวของสายอยู่ที่80เซนติเมตร แล้วก็ส่วนความกว้างของสายอยู่ที่32หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเดี๋ยวนี้นะดูอีกทีใช่ค่ะ32มิลลิเมตรนะคะเดี๋ยวมาดูหนังสีดำด้านนี้กันก่อนนะคะมันจะเป็นหนังเขาเรียกว่า calfskin นะคะ ซึ่งเป็นหนังเรียบๆนะคะแล้วตัวรอยเย็บ ของด้ายนี่จะเย็บสวยมากตัวด้ายจะเป็นสีดำนะคะส่วนตัวนี้นะคะเป็นที่ใส่ หัวเข็มขัดนะคะเขาจะมีรูเดียวนะคะหัวเขาก็จะตัดแบบนี้นะคะ ส่วนอีกด้านนะคะก็ เขาเรียกว่าสีโกนะคะก็ออกสีประมาณว่าน้ำตาลอะไรประมาณนี้นะคะส่วนหนังเขาก็จะออกแบบ มันจะไม่ smooth เหมือนสีดำนะคะมันจะเป็น ประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวด้ายนะคะเราก็จะเห็นเด่นชัดเพราะมันจะออกประมาณว่าสีครีมนะคะออกจากสีครีมน้ำตาลอะไรประมาณนั้นนี่นะไม่แน่ใจนะคะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็จะเป็นอะไรที่สวยนะคะส่วนด้านนี้นะคะเขาก็จะมีรูนะคะแค่3รูแค่นั้นนะคะนีน่าเจาะเพิ่มอีก2รูนะคะให้เขาเจาะเพิ่มให้นะคะซึ่งเขาสามารถเจาะเพิ่มได้แค่2รูนะคะไม่ได้มากกว่านั้นนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูเข็มขัดใส่กับ หัวเข็มขัดกันนะคะว่าจะเป็นยังไง นีน่าก็ยังใส่ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะคิดว่าเอาสีดำนะคะ เนี่ย ใส่ไปด้านนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไป ครั้งแรกนะคะ นี่นะคะเป็นสีดำ สวยนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ มันก็จะแกะออกยากนะคะเพราะว่ามันยังแน่นอยู่ อีกด้านหนึ่งนะคะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ใส่ถูกหรือเปล่าเอ่ย นี่นะคะ ใส่ ด้านสีน้ำตาลนะคะจะสวยมากเลย ซึ่งเราก็ใส่กับกางเกงยีนนะคะ ส่วนมากนีน่าจะใส่กางเกงยีนไม่มีชุดส่งชุดสูทใส่กับเขานะคะขนาดนี้ก็ถือว่าพอดีมากนะคะ ตอนแรกนีน่าว่าอยากได้แบบใหญ่ๆ เวลาเอาแบบหัวใหญ่ๆ หรือว่าเข็มขัด ก็รู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปนะคะ ขนาดนี้จะพอดีมากกว่านะคะนี่ก็เป็นอีกคอลเลกชันหนึ่งนะคะที่นีน่าได้เอาเข้ามาใน My Luxury Brand ของนีน่านะคะ ซึ่งก็ไม่ได้มีเยอะนะคะ ก็ค่อยๆได้ไปนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์และคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้ให้นีน่าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ